เคล็ดลับลิปซิงค์ให้เป๊ะทำยังไงนั้น มือใหม่ TikTok ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ตามไปดูกันเลยนะ
อันดับแรกให้ไปเลือกเอฟเฟกต์ที่จะช่วยให้หน้าของเราสวยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้านะคะ จากนั้นค่ะให้เปลี่ยนจากคำว่าด่วนไปเป็นกล้อง แล้วก็เลือกระยะเวลาเป็น 60 วินาที จากนั้นไปเพิ่มเสียงค่ะ ซึ่งครูนอร่าได้บันทึกเสียงเอาไว้เป็นรายการโปรดแล้วนะคะ เป็นเสียงของมาดามฟันนี่นั่นเองค่ะ กดเลือกเข้าไปค่ะ และนี่คือสำคัญให้ไปเลือกที่ความเร็วนะคะ แล้วเปลี่ยนจาก 1x มาเป็น 2x ค่ะ จากนั้นไปที่ตัวจับเวลาค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อเตรียมตัวที่จะอัดคลิปนะคะ
MUT 27 and Chili Scott Chemist. Here I am representing each and every one of you who's ever felt excluded, judged, or hurt because you don't fit into the standard.
เสียงใน แผ่นมันก็จะยานยานะคะ เพื่อช่วยให้เราสามารถอ้าปากขยับปากได้ตรงกับแผ่นเสียงนั่นเองค่ะ อันนี้ครูนอร่าจะกรอเร็วๆไปให้นะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูคลิปเต็มนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไงนะคะ สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของครูนอร่าได้ค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูนอร่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย